รู้จักกับสารสกัดจากถั่วเหลืองไอโซฟลาโวนส์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอโซเลตซอยโปรตีน โทรสั่งซื้อ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เมื่อผู้หญิงย่างเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไป ส่วนใหญ่มักจะมีอาการต่างๆที่เรียกว่าวัยทองร่วมด้วย ซึ่งส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างยิ่ง และอาจจะรวมไปถึงชีวิตคู่อีกด้วย ดังนั้นการได้รับฮอร์โมนทดแทนจึงจะช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ ซึ่งในทางวงการแพทย์พบว่าในถั่วเหลืองมีสารสำคัญทางธรรมชาติที่อยู่ในกลุ่มฟลาโวนอยด์โดยออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงที่เรียกว่าเอสโตรเจน สารสำคัญนี้เรียกกันว่าไฟโตเอสโตรเจน ได้แก่ไอโซฟลาโวนส์ และมีการพบว่าผู้หญิงแถบเอเชียที่บริโภคถั่วเหลืองหรืออาหารที่ทำจากถั่วเหลืองเป็นประจำจะไม่ค่อยมีอาการของผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน และยังมีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งเต้านมที่ต่ำกว่าผู้หญิงชาวตะวันตก ไอโซฟลาโวนส์คืออะไร ไอโซฟลาโวนส์เป็นสารโฟโตนิวเทรียนหรือสารอาหารจากพืชที่มีความใกล้เคียงกับสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มฟลาโวนอยด์โดยเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะเปลี่ยนเป็นไฟโตเอสโตรเจนที่มีลักษณะคล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิง ไอโซฟลาโวนส์ที่รู้จักกันดีนั้นมีอยู่สองชนิดได้แก่ เดซีนจะทำงานร่วมกับไอโซฟลาโวนชนิดเจนิสทีนเพื่อช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่ทำให้เซลล์มะเร็งเจริญเติบโตควบคุมการทำงานของฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ทำงานมากเกินไปจนอาจจะกระตุ้นการเติบโตของมะเร็งเต้านมได้และยังช่วยลดระดับแอลกอฮอล์ในหลอดเลือดซึ่งเป็นสาเหตุของการเมาค้าง เจนิสทีนช่วยยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งโดยจะเข้าไปป้องกันการเติบโตของหลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงเซลล์มะเร็งและลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งเต้านมและโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก คุณสมบัติของไอโซฟลาโวนส์ต่อร่างกายและสุขภาพ ความเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง ไอโซฟลาโวนส์มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant ดังนั้นจึงช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์และอวัยวะ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งและการสร้างหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงเซลล์มะเร็งอีกด้วย ภาวะกระดูกพรุน ผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ที่ยังไม่มีอาการขาดฮอร์โมนเพศ หากได้รับไอโซฟลาโวนส์วันละ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ร่วมกับการรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยป้องกันความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนได้ คอเลสเตอรอลในหลอดเลือด ไอโซฟลาโวนส์มีผลต่อการลดคอเลสเตอรอลชนิดร้าย และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี ช่วยลดการจับตัวของเกล็ดเลือด และป้องกันภาวะหลอดเลือดแข็งตัว ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้หลอดเลือดอุดตัน นับว่าไอโซฟลาโวนส์เป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อเพศหญิงไม่น้อย เพื่อช่วยคืนความสาวและความอ่อนเยาว์ให้กับผู้หญิงนั่นเอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอโซเลตซอยโปรตีน โทรสั่งซื้อ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด แปด แปด